ทุกคนยังจำกันได้ไหมคะ กรณีของวิเรียกดารา โกทีมชาติกัมพูชาที่ส้มหล่น เสียง่ายๆในกรอบเขตโทษถึง สอง ครั้ง ทำให้เสีย สอง ประตูให้กับทีมชาติสิงคโปร์ ในศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี้ค่ะ ทำให้สหพันธ์ฟุตบอลกัมพูชานะคะ ต้องดำเนินการค่ะสอบสวนเรื่องนี้อย่างจริงจังค่ะ เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยดูเหมือนจะไม่ปกติ ใช้เวลาสอบสวนเรื่องนี้นานกว่า สอง เดือนเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยทางสหพันธ์ฟุตบอลกัมพูชาเพิ่งโพสต์แถลงการค่ะว่าวิเรียกดาราไม่มีความผิด เขาเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับข้อสงสัยที่ว่าล้มบอลหรือเปล่า เขาไม่ได้ล้มบอลนะคะ แล้วก็ในทางกลับกันเนี่ยความผิดพลาดในวันนั้นเนี่ยมันเกิดจากความผิดพลาดทางเทคนิคการเล่น คือเขาอะผิดพลาดเอง คือแบบไม่ได้ตั้งใจที่จะส่งบอลเบาๆ ทำให้ฝั่งสิงคโปร์เนี่ยมาฉกบอลไปแล้วก็ยิงเข้าประตูนะคะ ด้านคอมเมนต์แฟนบอลกัมพูชานะคะ หลายคนเนี่ยก็มาคอมเมนต์ในทิศทางที่ดีนะคะ คือเขามาแสดงความยินดีกับวิเรียกดาราแหละว่า คือดาราได้รับความยุติธรรมแล้ว หลายคนเฝ้ารอวันนี้อย่างใจจดใจจ่อ ยินดีต้อนรับดารากลับมา comeback ทีมชาติกัมพูชาอีกครั้ง ฉันไม่เชื่อว่าเขาจะทำอย่างนั้น ความผิดพลาดเนี่ยมาจากเทคนิคล้วนๆ ข่าวดีสำหรับแฟนๆทุกคน ไม่ควรตำหนิเขานะ คือเขาไม่ได้ต้องการให้เป็นแบบนั้นหรอก ทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อทีมชาติกัมพูชา สรุปแล้วเนี่ยก็คือพลาดเองล้วนๆค่ะ ไม่ได้ตั้งใจล้มบอลหรือว่ารับเงินอะไรนะคะ เขาเนี่ยก็เป็นประตูมือหนึ่งของทีมชาติกัมพูชา ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ แน่นอนว่าในอนาคตเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวเลือกแรกๆของทีมชาติกัมพูชาเลย มีโอกาส comeback ทีมชาติแน่นอน หลายคนแฟนบอลเนี่ยก็รักเขานะคะ เพื่อนร่วมทีมก็รักเขาอีก ในอนาคตเนี่ยก็คงสดใสเหมือนเดิมค่ะ เคลียร์แล้วนะคะ คืนความยุติธรรมให้วิเรียกดารา แฟนบอลกัมพูชาหลายคนเนี่ยก็พอใจกับแถลงการณ์นี้ค่ะ